70 กว่าปีที่ทรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
จัดงานรื่นเริงคอนเสิร์ตนะคะ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
แต่ว่าเฉพาะความในก็ครอบคลุมที่สุดแล้ว
พระบร มราชชนนีพันปีแห่งมีการลดธงขึ้นเสาเป็นเวลา 30 วันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ในส่วนของข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ
เอกสารบริการนักท่องเที่ยวฟรีด้านนี้นะครับ มีหลายภาษามาเลือกนะครับ ไปได้เลยนะครับผม
เลยเมื่อกี้นี่
ได้ครับ ก็ดีใจอยู่ครับเนาะชุมชนก็จะได้เนาะมีกระจายรายได้นะครับ
นั่นดีครับ
ถือว่าเป็นช่วง
ซึ่งเมื่อวานก่อนก็มีคนหลายสัญชาติหลบหนีเข้ามาในไทย ตรงนี้คุณสมศักดิ์บอกเลยว่าแสดง มั่นคงของประเทศชาติ จากนั้นนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีเยือนจังหวัดเชียงราย โดย
ข่าวจากของลุงค่ะ เมื่อเช้าตอนตี 5 ลุงตื่นมาลุงก็มาเปิดโทรศัพท์ดู
ครับ
อ้าวก็เห็นข่าวว่า พระพันปีท่านเสด็จสวรรคตแล้วก็ ตอนแรกก็ไม่เชื่อค่ะ ตอนแรกไม่เชื่อเลยว่า เป็นข่าวปลอมหรือเปล่า แต่พอดูข่าวดีๆ เช็คข่าวดีๆโอ้เป็นข่าว จริงแล้ว รู้สึกสะเทือนใจมากค่ะ เศร้ามากแล้วก็จุกอกเลยค่ะ พูดไม่ออก
ครับ ครับ
ตอนแรกก็นั่งนิ่งนิ่งอยู่สักพักหนึ่งว่า แล้วเราจะทำยังไงต่อ ไม่รู้จะยังไงก็ แต่ว่าเตรียมตัวเตรียมใจคือ เศร้านะคะ แล้วก็จุกไปทุกอย่าง วันนี้ก็เลยนั่งฟังข่าวทั้งวันเลยค่ะว่าประชาชน
ครับ
จะต้อง ร่วมส่งเสด็จ ให้พระองค์ท่าน เสด็จสู่สวรรคาลัยยังไงก็ แต่ก็เลยลุกขึ้นมาหาชุดดำ มาไว้อาลัยให้พระองค์ท่านนะคะ
ครับ
ก็ นึกถึงค่ะ เพราะว่า คือเกิดมาก็อยู่ในสมัยของรัชกาลที่ 9 แล้วก็ พระพันปีมาจนอายุจน 52 แล้วค่ะ ก็ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ค่ะ ทุกๆพระองค์ค่ะ ว่าเราเกิดมาในผืนแผ่นดินไทยก็ รำลึกถึงพระองค์ท่าน อยู่เสมอค่ะ ที่ท่านได้ทำไว้ให้คนไทยค่ะ